สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องต้นไม้และพมิตรนั่นเอง วันนี้เราจะมา ดูว่า เวลาช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยมันส่งส่งผลกระทบอะไรอย่างอะไรบ้าง
อ่าอ่าเดี๋ยว
อย่างหนึ่งคือ
เดี๋ยวพ่อพูดกัน อ่าก็คือผู้ใหญ่ในผลกระทบแน่นอนนะ
ถูกต้อง
ผลกระทบแน่นอนเพราะว่าบางคนหยุดงานไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คือ บางคนอาจจะขายของไม่ได้ไม่สะดวกของกินอะไรเงี้ยนะการเดินทางใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแน่นอนแหละ ในนี้เป็นรอบสองแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ว่ารอบรอบแรกนักเรียนเด็กนักเรียนเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกันแต่แต่ทุกคนก็ไม่ค่อยคิดว่าเด็กมีผลกระทบบางคนก็คิดแค่ว่า
ต้อง
เออสบายเนาะไม่ต้องไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่า พ่อก็เลยนึกได้ไงว่า เด็กก็น่าจะมีผลกระทบเหมือนกันในความคิดของเด็กก็เลยมาลองสัมภาษณ์ดูว่า
มีนะ
ในความคิดของต้นไม้อะ โควิดเนี่ย เหมือนที่โรงเรียนลูกตอนนี้ก็คือ อ่ามาเรียน
เรียนวันเว้นวันเลยอะ
วันเว้นวันใช่ไหมล่ะอ่าวันเว้นวันเนี่ย อ่า
แล้วก็ขาดเพื่อนไปยี่สิบคนอะ
อ่าอ่ากินอันนี้เรา
เยอะมากอะ
เล่าให้ทุกคนฟังหน่อยว่า ผลกระทบอย่างแรกคือ
เพื่อนหายไปยี่สิบคนเลย
ยี่สิบคนนี่คือ
ครึ่งห้องอะ
ก็คือไม่ได้เจอกันเนาะ
ใช่ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนลาออกนะครับ
ไม่ใช่เพื่อนเราออกนะ
หมายถึงว่า
อยู่คนละกลุ่ม
ใช่เขาเขาแบ่งกันเป็นกลุ่ม
โอ้โห
A กลุ่ม B อย่างเงี้ย แล้วสลับกันมา
ใช่
ใช่ไหม พอสลับกันมา มันก็จะมี
การบ้านเยอะมาก
เอ อการบ้านเยอะขึ้นเพราะว่ามันไป เรียนวันเว้นวันมันออกการบ้านเยอะขึ้นแล้วเพื่อน
เยอะมากเลยอ่ะ
เพื่อนอีกเพื่อนอีกครึ่งห้องนี่ไม่เจอกันเลยนะ
ใช่
ไม่เจอกันเลยนะ
หายไปว่าวับตาเลย
คิดถึงเพื่อนเลยสิคิดถึงเลยนะ
คิดถึงมาก
แล้วการใช้ชีวิตอ่ะการกินอยู่เป็นไง
อืม ไม่บอก อยากพูดเลยต้องมากินบนห้อง
อ่าต้องกินบนห้องแล้วนั่งห่างๆสุมหัวเหมือนเดิมไม่ได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่เพื่อนเพื่อนแย่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บสุมหัวห้ามใช่ไหม
ได้อยู่นะ
เอออ่าอ่าเอายังได้เหรอ
ได้อยู่นะพ่อ ได้อยู่
แล้วก็เรื่องเรื่องหน้ากากเรื่องแมสเป็นไง
ใช่
อ่า
สำคัญกับชีวิตอีก
เออแล้วสำคัญกับชีวิตเพราะว่ามันคือชีวิตเนาะ
แถมกระเป๋าก็หนัก
ใช่เออใช่เพราะว่าทุกอย่างมันต้องขนมามันนี่
โอ้โห
คือตอนนี้แต่ก่อนหนังสือเก็บไว้โรงเรียนใช่ไหม
ใช่
เอาเอากลับแต่การบ้านแต่ตอนนี้ หนังสือต้องเอากลับบ้านหมดเลย แล้วก็จัดมาเป็น รายวิชา ของแต่ละวันมาทีนี้ก็หนักกระเป๋าหนักขึ้นไหนจะน้ำเอ้ย <laughs> ช่วยพกอะไรแล้วเขาทำการเรื่องแมสก็ดูแล อย่างดีเลยเออห้ามหายเลยเป็นอันขาดแล้วไปไหนก็ปิดเรื่องอะไรก็ปิดเนี่ยก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเด็กสำหรับเด็กเนาะ
ไม่ไหว เหนื่อย
แต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่ต้องทำไงฝึกไว้เผื่อเกิดมีปัญหาก็รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร มันก็เป็นไปตามวาระที่มันจะต้องทำใช่ไหมล่ะ เป็นเรื่องปกติแต่ก็โอเค
ข้อสอบเยอะมาก
แล้ว อีกทีจะเจอเพื่อนเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
น่าจะเทอมหน้าเลยนะพ่อ
ไม่แบบเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเขาจะใกล้สอบแล้วไม่ใช่เหรอแต่เขายังแยกกลุ่มสอบหรือเปล่าไม่รู้อันนี้มัน
เทอมหน้าพ่อ ใช่ แยกกลุ่มสอบเหรอ
แยกกลุ่มสอบอีก
โอ้
เอ๊ะเหรอ
น่าจะน่าจะเปิดเทอมหน้าน่าจะเจอกัน
ไม่แน่ใจ เหรอ แต่ถ้าแยกกลุ่มสอบมันคนสอบก่อนก็รู้รู้ข้อสอบก่อนดีทำไงอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเรื่องที่ว่าไม่ค่อยเจอกันอยู่แล้ว ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเราดูตารางสอบใกล้ๆอีกทีเพราะว่า อ่าวันนี้ ก็วันที่สิบหกแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็สอบ เห็นครูบอกออกสอบมาเลยนะ วันที่สามสิบเอ็ดเหรอสามสิบเอ็ดกับหนึ่งใช่ไหม
ใช่
พ่อคิดว่าพ่อคิดว่านะ
แต่ เขาจะเพิ่มเป็นวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง
อ๋อสี่วันอ๋อโอเค
ประมาณนั้น
เอางี้ละแล้วก็เตือน
กลุ่ม A น่าจะไป ยี่สิบเก้ากับ สามเอ็ด
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นก็เอาเอาเอาคุยเรื่องผลกระทบเราแล้วกัน
แต่ อืม อืม
ไอ้เรื่องกระทบอย่างอื่นก็คือเหมือนเราไป
ไปโรงเรียนไม่สะดวก
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไม่สะดวกมากๆเพื่อนเพื่อนก็หาย
เช้ามาไม่อยากฉีดแอลกอฮอล์เลยเดี๋ยวมือเปื่อยหมด
เออแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยนะพูดถึงอ่ะไม่ได้ร้องเพลงชาติไหมได้ร้องเพลงชาติไหม
ร้อง
อ้าวร้องเหรอ
แถมต้องมาอยู่บนห้องอีก
ร้องหมายถึงว่าร้องเพลงชาติเหรอ
ร้อง
หน้าห้องเหรอ ยืนเข้าแถวหน้าห้องนี้นะแต่ไม่ได้ลงไปหน้าเสาธงเหมือนเดิม
จะลงเลย
เพราะมันเอออย่างนั้นคือรวมกัน ก็คือ ชีวิตเปลี่ยนไปเนาะใช่ไหม
เขียนมากเลย
ชีวิตเปลี่ยนไปงั้นก็ ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์
วิชาจะเพิ่มขึ้นหนึ่งวิชา
ฮะมีวิชาเพิ่มขึ้นเหรอวิชาอะไร
ใช่ เขาจะสุ่มไปเลย
อ๋อ
แต่เลยอ่ะ
อ๋อเพราะว่านี่นี่เลิกเรียนช้ากว่าเดิมนี่เนาะใช่ไหม
ใช
เลิกเรียน่ช้ากว่าเดิมแล้วเนี่ยเพราะว่าปกติพ่อจะมารับ อ่าสามโมง ครึ่ง
ใช่ใช่
เออสามโมงอันนี้มันสี่โมงสี่โมงสี่สิบเลิกเรียนก็คือก็เพิ่มอีกวิชาหนึ่งโอเค งั้นก็โอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะจะได้รู้ว่า
อืมใช่
เด็กก็มีปัญหาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าหยุดเรียนแล้วชอบนะครับมีบางคน อาจ
การบ้านหนัก
เออจะไม่ชอบเพราะว่า
กลับไปยังมีการบ้านนี่
<coughs> มันให้ เออมันทำให้หลายๆอย่างมาอออยู่อยู่วันเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม ใช
ก็โอ่เคนะครับแค่นี้สะท้อนความคิดของเด็กๆให้ฟังเฉยๆโอเคครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวขอ
หึ
ขอขอฝากเรื่องสุดท้ายหน่อย
ว่า
คือว่า ก่อนสอบเนี่ย งานหนักมาก พอเหลือหน้าพอเหลือหน้าท้ายๆเนี่ยก็ทำไปสิบยี่สิบหน้า
เหรอ อ๋อเพราะมันเรียนไม่ทันดิใช่ไหม
เหนื่อย ใช่
อ่าเรียนไม่ทันสอนไม่ทันกันก็เลยไปออยู่ท้ายๆกลายเป็นเร่งเร่งใช่ไหม
ก็คือ อออยู่ในท้ายเนี่ย เนี่ยเพิ่งทำ ครูสองวิชาเนี่ย เร่งมายี่สิบหน้าแล้ว
<laughs> โอเคโอเคหวังว่า
เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเทอมเทอมหน้าหวังว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนี้แหละ โอเคนะครับ โอเคไหมับ๊ายบาย
นะคร บ